เป้าหมายต่อไป อันนี้คือต้นอะไรนะ
เชอรี่
อันนี้คือต้นเชอร์รี่รีวิวหน่อยรีวิวหน่อย
กำลังเป็นดอก อันนี้คือต้นเชอรี่ค่ะ มันกำลังเป็นดอก แต่มันยังไม่เป็นหมาก
มันยังเป็นอะไรนะ
มันยังเป็นดอกแต่มันยังไม่เป็นหมาก
มันยังเป็นดอก แต่มันไม่เป็นหมาก <laughs> มันยังไม่เป็นนะคะ อันนี้สองต้นเบลอเบล่าเลยนะคะ เชอรี่ เชอรี่ของเรานะคะ ต่อไป ต่อไป ฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้บ้าง
นี่ลิ้นจี่ลูกใหญ่ๆ
ฝั่งนี้ อันนี้ ไปไปรีวิวใกล้ๆ รีวิวใกล้ๆ
นี่ลิ้นจี่เป็นดกมากเลย เยอะๆ
พันอะไรเอ่ย พันอะไร
อะไรนะ
พันอะไรนะ
อะไรนะ อะไรนะ
<laughs> รู้แต่ว่าลิ้นจี่ใช่ไหม พันจักรพรรดิหรือเปล่า
เออพันจักรพรรดิค่ะ อันนี้ลิ้นจี่พันจักรพรรดิ
เออ <laughs> ลูกมันโตยัง ลูกโตยัง
ยังไม่โต
ยังไม่โตเหรอ
มันกำลังสร้างเมล็ด
อ๋อ นี่ อันนี้คือลิ้นจี่ของเรานะคะ ปีนี้น้องดกจริงๆค่ะ น้องดกมาก อันข้างบนล่ะ ข้างบนล่ะ คือต้นหมากอะไร
หมากงิ้ว
หมากงิ้ว ข้างบนคือหมากงิ้ว หมากงิ้วเขาใช้ทำอะไร ไปรีวิวหน่อย ไปรีวิวหน่อย
หมากงิ้วเขาใช้ยัดหมอน
เขาใช้ทำอะไรนะ
เขาใช้ยัดหมอน
ใช้ยัดหมอน
หมากงิ้วมันยังไม่สุก มันแก่มัน
<laughs> มันยังไม่สุก
มันดิบอยู่
มัง มังงิ้วมันสุกด้วยเหรอ
อันนี้คือ
<laughs> อันนี้คือหมากงิ้วนะทุกคน ก็คือหมากนุ่นนั่นแหละที่เขาเอาไปยัดหมอนนะทุกคน ดกมาก
อันนี้คือลิ้นจี่
นางแบบโอ้โห นางดกจริงๆค่ะ เด้อ ผู้ใดอยากได้เสื้ออยากได้หมอนก็มาเอาเด้อ
อันเนี้ยอันนี้ลิ้น
อันนี้ก็ลิ้นจี่ อันนี้พันอะไร
อะไรนะ
พันอะไรนะ <laughs> อีกแล้ว อีกแล้ว
ไม่รู้อ่ะพันพันราชินี
อีกแล้ว
พันจักรพรรดิไปแล้วต้องพันราชินี
อะไรมัน อ๋อ พันจักรพรรดิไปแล้ว พันราชินีไม่ใช่ พัน พันนพ
เนาะ
เออ นพ อย่าถามอีกนะว่านพย่อมาจากอะไร
กดถาม
<laughs>
อันนี้คือต้นผักขานะคะ
เอาต่อไปต่อไป มาดูต้น อันนี้คือต้นผักขา หรือภาษาไทยเขาเรียก
เขาเรียกอะไรนะ
แตวแมว ไม่รู้อีกแล้ว
เขาเรียกอะไรนะ ตะไคร้เอ้ยไม่ใช่ตะไคร้มันหัวไคร้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ชะอม
ชะอม ว้าว ถูกด้วย เอาต่อไปค่ะ ต่อไปมาดูมะไฟกันแล้ว มาดูมะไฟ มาดูมะไฟ อันนี้จะเป็นต้นชะอมนะคะ ชะอมนะคะ นี่เรามีอะไรให้ดู อืม เข้าไป เข้าไปชี้เร็ว ไปชี้จุด ชี้จุด ชี้จุด นี่ ของแท้ของแท้
อันนี้คือหมากไฟนะคะ
อันนี้คือหมากอะไรนะ
หมากไฟ
หมากไฟ
แต่อันนี้เป็นหนามนะอันตรายมาก